สวัสดีค่ะ เบียร์ผู้จัดการแผนกขายและการตลาดค่ะ ตอนนี้เบียร์อยู่ในบ้านหลังที่พิเศษมากๆหลังหนึ่งค่ะ ของโครงการสารินวิสต้าสวนวนารมย์ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการสุดพรีเมียมของบ้านสารินเลยนะคะ พิเศษสุดค่ะ เป็นบ้านซีรีส์ใหม่ค่ะ ใหญ่กว่าเดิม โซนติดสวน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4.7 ล้าน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าหลังที่เบียร์อยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นแบบบ้านวิสตาพาวค่ะ อยู่บนที่ดิน 63 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.5 ล้านบาท พร้อมกับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถในอาคารค่ะ พิเศษสุดค่ะ บ้านซีรีส์นี้ค่ะ มาพร้อมกับครัวไทย ดีไซน์ทันสมัยค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in สุดหรูเต็มหลัง และใช้ในส่วนของวัสดุตัวท็อปทั้งหมด เรื่องทำเลเนี่ยเขาตั้งอยู่บนทำเลที่ดีมากๆค่ะ เป็นทำเลศักยภาพค่ะ ติดถนนเลี่ยงเมือง จากเซ็นทรัลเพียง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะพาไปชมในบ้านกันค่ะ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากจุดนี้เลยค่ะ ที่เบียร์บอกว่าพิเศษสุดๆสำหรับบ้านซีรีส์นี้นะคะ คือครัวไทยที่มีขนาดใหญ่ค่ะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวที่ตอบโจทย์ใช้งานได้จริงค่ะ และที่สำคัญเรายังปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในต่อนะคะ ว่ามีความพิเศษอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูอีกค่ะ พอมาถึงจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่สำคัญของทุกครอบครัวแน่นอนค่ะ เราเป็นโต๊ะอาหารท็อปหินอ่อนค่ะ ที่มีขนาดใหญ่มากๆ รองรับได้ถึง 6 ที่นั่งเลย แล้วที่ทำให้บ้านหลังนี้ดูอบอุ่นและสวยงามมากขึ้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้มีในส่วนของผ้าม่านโปร่งทึบทั้งหลังเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แค่โซนโซนหนึ่งนะคะ แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้ว้าวกว่านี้เลยค่ะ ก็คือโซฟาตัวนี้ค่ะ ต้องบอกว่าโซฟาตัวนี้ค่ะ เป็นตัวสั่งผลิตค่ะ เป็นโซฟาที่ตัวใหญ่มากๆ เพราะว่าความยาวนี่คือ 3 เมตรกว่าเลย จุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่ไม่เหมือนใครแน่นอน ต้องบอกว่าเป็นงาน built-in เฉพาะแปลงค่ะ พร้อมของตกแต่งที่คุณลูกค้าเห็นทั้งหมดตรงนี้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันดีกว่าค่ะ ว่าด้านบนมีอะไรบ้าง ห้องนอน master เรามีความพิเศษอะไรกันบ้างนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของ walk-in closet ค่ะ ซึ่งเรา built-in ให้เต็มผนังค่ะ จากงานวลาเดคอร์เลยค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำนะคะ ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังได้ในส่วนของเตียงนอนและที่นอนค่ะสำหรับบ้านซีรีส์นี้ค่ะ ไม่หมดแค่ห้องนอน master แน่นอนค่ะ เราจัดให้เต็มค่ะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ built-in ทุกห้องนอน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เบียร์พาชมแบบบ้านวิสต้าพาวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ สนใจสามารถเข้าชมบ้านจริงได้ทุกวันเลยค่ะ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งค่ะ ติดต่อได้ที่สำนักงานขายเลยนะคะ หรือถ้าท่านใดยังไม่สะดวกเข้าชมโครงการค่ะ สามารถขอข้อมูลรายละเอียดได้ที่ 088-595-5488 หรือ www.baansarin.com ค่ะ